สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพนจะมาเล่นเกมทายคำถามนะคะ ก็คือเราจะจับคู่กันจับคู่กันแล้วก็จะให้อีกคนนึงใบ้ก็จะให้ประมาณนี้เลย อันนี้รูปแบบเกมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือคำที่เราจะให้ใส่ชิวของเราใบ้นะคะ ดูซิว่าเบียมมีคนตอบถูกไหมนะคะ ใครตอบถูกนี่แบบโคตรเก่งอ่ะนี่คำนี้ นี่นะคะ คือพี่แพนไม่ได้จังไรนะพี่แพนไม่ได้คนเขียนตากล้องบอกให้เขียนแบบนี้นะคะ
เอา
ใช่นั่นแหละเอาตามเข้าไป แต่ละคำ พวกนี้น่าจะง่ายกว่านะพวกนี้เพราะมันเป็นคำที่ใช้ศัพท์ประจำวันเนาะแต่อันเนี้ยเราบางทีเราก็ไม่ได้ไปอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ย แค่คิดก็ตลกแล้วค่ะทุกคนมาเราเรียนเชิญแขกรับเชิญกันดีกว่ามาเจอแขกรับเชิญของเรามีใครบ้างนะคะ คนแรกเลยแล้วกันนะคะบอมแบมค่ะบอมแบม เอาตรงนู้นเนี่ย เอา ใส่เสียงจิ้งหรีดให้ด้วยอ่ะมาเอาต่อไปค่ะต่อไป นี่ต้องเล่นมุกเองตบมุกเองเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือแอดมินออยของเราค่ะแอดมินออย นี่ก็
ครับ
คนข้างงาน อันนี้ก็ แอดมิน ต้นของเรานั่นเองนะคะ ชื่อพี่ต้นนะคะ โสดนิสัยดีหล่อเหลา
โบ๊ะ
ไอ้หล่อเหลานี่น่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
เอาเถอะ
โอเคอะตบมือ ต่อไปบุญรอดเชิญหน่อยเชิญหน่อยพี่บุญรอดของเรา
เอ
แนะนำตัวผมชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อบุญรอด
นั่นแหละ เองแปรงฟันแล้วใช่ไหมนะ
แปรงแล้วพี่
ฟันมันดูสะอาดขึ้นนะ เดี๋ยวจะเจอหินเดี๋ยวมันโดนด่ามาต่อไปค่ะลุงแซมต้องตบดังๆหน่อย
เคลือบ
อู้แม่ก็เขียงให้ด้วยเอาคิดดูลุงแซมดังขนาดไหนเอาพี่โอมค่ะ
สุดยอดอ๋อ รู้เลย
ต่อไปคนสุดท้ายโกไนเลสซิ่งสตาร์ดีลัก
จะได้
แขกรับเชิญของเราอาร์มพันลำค่ะตบมือ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้เล่นเกมไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โอเคพร้อมแล้วก็เรียนเชิญทุกคนเลยค่ะ
อยากดูเลย
มาถึงมาถึง ของเราแล้วนะคะ จะได้เสียงดังแบบเต็มระบบนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนใครด้วยไปลงมาลงมาลงมา โอเคค่ะอันนี้นับก่อนมีกี่คนเดี๋ยว 1 2 3
อ้วน น้อย เบ้ยขาวเบ้ย
โอ้น้อยออก
หาคู่ก่อน
เอ๊ะ
ยัง
นี่ไง
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนอันนี้เราก็ได้ครบคู่แล้ว
นี่แหละจบแล้ว ชิงกันมาชิง
มาเราทำการแข่งขันกันเลย
โอ้แพ้เลย
พี่แพนว่าพี่แพนชนะแน่นอน
พี่แบลแพ้เลย พี่แบล
เพราะว่าพี่แพนไม่ได้คู่บักรอด โอเคมา
แหมดีใจ ใจเหลือเกิน
เดี๋ยว
ครั้งนี้เราอยู่ทีมเดียวกัน ชนะแน่นอนเพราะเราอยู่ด้วยกันแต่เด็กแล้ว
ใช่เพราะว่าตั้งแต่เด็กเราทะเลาะกันมาก็บ่อยครั้งวันนี้เราจะร่วมมือกันเพื่อที่จะทำกันไอเตี้ยมาทำไม
อยู่ผิดคู่แล้ว พลาดมากไม่คิดว่าจะอยู่ มาเราอยู่ในหัวเกินโอเคเราร่วมมือกัน เราจะชนะหยุดสงครามเราต้องมาอยู่ทีมกัน
เพื่อเงิน500ไปกินเบียร์ตอนเย็น
จัดเลยกินเลยเรา
เพื่อยาต่อ
เปลี่ยนข้างดีกว่าไหม
เปลี่ยนข้างดีกว่าไหม
เดี๋ยวก็หาย
โอเค
เราสองคนสงสัยถ้าเราได้เงิน500มา เราพากันเป็นเงินเที่ยวโรงเรียนเฮ้ยชิวๆจัดเด็กงวดจั่วมาเลย
ไอ้ล่ามันรู้จักนิสัยแต่แบบว่าพูดถูกทุกอย่างเลย
ไม่น่าชนะเขาหรอกครับ
คิดว่าคู่แข่งเราแต่ละคนเป็นไงบ้าง
คิดว่าน่าจะได้นะแต่ ที่ตัดทิ้งไปได้เลยคือคู่แอดมินต้นกับไอ้รอดอันนั้นตัดทิ้งไปเลยแพ้แน่นอน
ไปเลยเน่า
ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับในวันนี้ก็จัดได้หมดไม่อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ได้หมด
ใช่
คิดว่าจะได้ตังค์500ไปเที่ยวไหม
ได้แน่นอน
ก็เจ้าของช่องยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ใช่แล้วพี่อย่าไป
เพราะว่าเราน่าจะขี้โกงอยู่กับพี่ได้กินเหล้าฟรีแน่นอน เอ้ยหาคนไม่กินเหล้าพอดีโอ้ไม่เสียตังค์วันนี้งานฟรีครับทุกคน
กินเหล้าไม่เป็นหรอ
โอ้เด็กดีโพเด็กดีแรง
เราต้องชนะ
500นี่มันเป็นของเราเท่านั้นมันต้องเป็นคู่เราเท่านั้นที่ได้500นี้นะดูทีมอื่นเขาไม่มีปัญญาใช่ไหมมันต้องของเราคือ
ทีมบางคนน้ำไม่
หินปูนเต็มฟันเลยหินปูน
แปรงฟันแล้ว
ทีมกูฟันก็ไม่แปรงเหรอเนี่ย
แปรงแล้วแต่มันไม่ออกอย่าว่ามาเล่นกันอย่างนี้เถอะฝั่งนู้นยังไม่อาบน้ำเลยพี่ ฮะ
โอเคเราต้องชนะเราตกลงกันแล้วนะบอม400พี่อาร์ม100
โอเคไม่เป็นไรที่เหลือหาเอาได้ ก็เราก็รู้แล้วพี่ เดี๋ยวเล่นอะไร
ไปเล่นกัน2คนไป
โอเคค่ะพร้อมแล้วได้คู่ทุกคนแล้วใครจะชนะมาดูกันใครแพ้โดนแป้งนะคะใครตอบไม่ได้โดนโดน โดน โอเคมาเริ่มเลยเริ่มเลย1 2 3
ขัน สังขัง
เหลือกี่วิแล้วเหลือกี่วิแล้ว
8 วิแล้ว
ขันหำ
เราโรงเรียนเดียวกัน
สุดกูบอกแล้วกูต้องชนะ
แล้วมันไปคันสังคังดิ
กูนึกว่าคันสังคังเห็นเก่าอย่างนี้เนาะ
เก่าจะทำนี่คันสังคัง เออยังดี ชนะชัวร์โอ้
ได้กินเบียร์ฟรีวันนี้ได้กินเบียร์ฟรี
จะใบยังไงเอาถ้าทำแต่เสียงไม่มีทางได้อะ
ไอ้ นก นก
หาวิผ่านไปครับ
นกแสก นกคู่
อะไรวะรู้ได้ไงวะ รู้แหละรู้แหละรู้แหละเอา
มันรู้เลยมันรู้แหละรู้แหละรู้
เอาแกทำพูดเอาทำเป็นพูดผิดกฎเอา โอ้โหเอาไม้เถอะเอา
เอา
นก นกยังวะ พูดเสือ
เดี๋ยวผมนี่ไอ้รอดต้องอ่านพี่
ผมให้มันอ่านมันจะอ่านออกไหมล่ะ เองต้องทำได้ให้มันออกได้ ให้รอดอ่าน
ไอ้รอดเงยหน้าแล้วก็หลับตานะ
ลงโทษตัวเองก่อนเลยได้ไหม ลงโทษข้างตัวเองก่อนเลย
โอ้ยผมเราต้องเชื่อมั่นในบุญรอด อย่า อ่ะ หลับตาก่อน
บอกตรงๆเกลียดคนเขียนคำนี้มากเลย
หนึ่ง สอง สาม
อะไร
อะไร
พูดเอาพูด
เอาไว้ตรงหน้าผาก
อะไร
อ๋อ
อะไรเอา
เอากัน
ไม่ใช่
11
เสียน
2
เดี๋ยว
ห้ามพูด
เสียอะไร
สีตูด
48
ภาษาเรา
ไม่พร้อมกันเลยเร็วๆโอเคละ เดี๋ยว
ลงโทษพร้อมกันโทษคู่เอา
1 2 3
เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวหมด
ไป
ไปอาพลัมกับ
แล้วก็เจอกับผมอีกแล้วนะ
หลับตาคุณควรหลับตา
ผมต้องจับไงเนี่ย
ก็เลือกเอาเลยเพราะว่าถ้าไม่เห็นอยู่แล้ว
นี่บอก
โอเคหันไปกลับด้านกับหนึ่ง สอง สาม
หำ กระเจียว อะไรวะ อะไรวะ หัวดอ ไข่ ไข่หำ ไข่หำ
3 4 15 16
ไข่หำทอกไข่หำ
28
ไข่หนังไข่หำ ชิบหายแล้วกู
เสื้ออยู่กับพี่บอมนะก็เสื้อดำมานะ
ที่ไอ้ไข่หำหนังมาเสร็จปุ๊บไอ้ชี้อย่าง
โอ้ยอย่าปิดหน้า
มันแสบหรือเปล่า
หลับตาไว้ เอาหนึ่งสอง เอาพอ
ที่สอง
ไม่ใช่แผ่นแรกมีอะไรแผ่นที่สองนั่นแหละ
อะไรมึงปิดได้มึงปิด
ไม่ต้องอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ปลาไหล
ไม่ใช่
ปลาลอด ปลาอะไร ปลาโอ้ปลาดุก
15 วิแล้ว
หมดเวลา
โอ้เดี๋ยวหมดเวลา
มาดิครับผม
โดนเจ๊ เจ้ากี้เคย
สะใจ
ปลาลอดเป็นยังไงปลาลอด
อ้าว
เดี๋ยวปิดตาไว้ก่อนเด้ออันหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสามสาม
สุดยอดเลยเอา
จะได้รู้ว่าเราไม่โกงไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอายีดิเพื่อน
หนึ่งสองสาม
มึงแต่ก่อนมึงติดอะไร
ยา
อะไร
บ้า
ไม่อีกอันนึงเรียก
นี่พูดความจริง
ยาอะไรล่ะแต่ก่อนเขาเรียกยาอะไร
ยามะ
อันแรกมาคือถูกแล้วอะที่เวลามึงสูบผ่านอะไร
หลอด
ผ่านอะไรดัง
น้ำ
รวมกันเป็น
มาน้ำ
ง่ายพูดเลย
เอา
กี่นาทีเก็บเวลายัง หมดถึงเยอะกูเล่นได้หมดนี่แหละถามมันเลย
นายมั่นใจขนาดไหนหรือ
ฉันจะแพ้ก็ตอนนี้แหละ
โอเคพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อ่ะ
นี่เหรอ
เคนที่เอาจับหัวโอเค
เอาละ
ง่ายเลย
หนึ่งสองสาม
ใครชอบเอาเซต X10 พี่โอมไปขอนแก่น
ไอ้โกไน
เอ้ยเอ้ย
ถ้าบอกว่าใครเป็นกากก็รู้แล้ว
เอ้านี่เหรอ
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เทศกาลวันคริสต์มาสต้องมีไก่อะไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวเป่าเป่าเป่าแล้ว
แป้งนี่ต้องแป้ง
เด็กไทยสงเอ้
ได้แผ่นล่างเด้อ ไม่ยากไม่ง่ายเหมือนกันแต่ว่า เอายัง เอา
เอาดิเพื่อน
1 2 3
ลุงแซม
มันดูคลิปตลอดง่ายเลยเลย
ไอ้ว่าสีผมแม่แค่สีผมเบอร์สายขี้เมา
แล้วบุญรอดจะทำไง ถ้าบุญรอดทำไง
กำลังจะทำนี้ต่ออย่างเงี้ย
โอ้ยากอยู่ยากอยู่ยาก
อ่ะก็เป็นอันว่าก็ในพี่อมชนะอีกแล้วเป็นคู่ชนะอีกแล้วเอา โอ้ยอมเลย
เฮ้ยกินเบียร์เว้ย
ยอมว่ะโอ้ยอมเลยทุกคนวันนี้สนุกไหมก็เม้นมานะคะพี่แพนสนุกมากๆมวนอยู่คนเดียว ทุกคลิปที่แพนเล่นเกมพี่แพนจะสนุกที่สุด สนุกแบบโอ้ทั้งในไทยคลิปทั้งใด ว้าว ลืมเลยเดี๋ยวเกือบปิดคลิปแล้วมาทำโทษก่อน
ในฐานะที่พวกเราเป็นเด็กเมืองไทยสงฆ์เป็นชาวพุทธก็อยากแนะนำว่าเวรมันระงับด้วยการไม่จองเวร
ขอเพลงมาโรงเรียนหน่อยพี่
อะไรนะ ก็โดดเรียนบ่อยไงก็ไม่เคย
ใช่ไปวัด
อันนี้สองครับ
เสียใจเธอแล้วใช่ไหม
โยนกันสิ
อ๋อ โหเต็มหูเลย
โอ้โหครับอ่ะ ควันหลงสงกรานต์มาเนี่ย
ขอหนึ่งผลงานเพลงลุงแซมขอหนึ่งผลงานเพลงไหนๆก็โดนแล้ว
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยังโอ้ โห จะมาเล่นทำไมเนี่ย
ไปเปื่อนไปเยอะว่ะ
ครั้งหน้าเรา อย่ามาร่วมงานกันอีกเลย
ก็ดีแล้วที่ผ่านมาเข้ารอบชิงนะฉันว่า
รอบชิงมันถึงมาไกลมันก็ไม่ได้เงิน คนค่อยคนชนะ
มึงจะรู้
พวกอื่นโดนน้อยกว่าเราอีก เราก็โดนเยอะกว่าเขา
ใช่ไงโดนเยอะ
โอเคก็ไป
ละ
ครั้งหน้า
ไปล้างตัว
เจอกัน
อยู่ตรงนี้มา
ไปอาบน้ำ
โอเคค่ะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบก็แล้วแต่ก็กดแชร์หน่อยนะคะบ๊ายบาย